มาทุกคน มาดูกันเลยว่าเราจะชนะ ได้ถึงลีก9หรือเปล่า หลักๆคือไม่ต้องทำอะไรเลยลุ้นว่าใครจะได้ทอยก่อนนะ นี่ โอ้โหซวยมาแล้วแบบนี้ พยายามชาร์จโล่ให้ได้เยอะที่สุดนะ ไม่อยากสร้างเลยไม่ใช่อะไรหรอก 5เราจะต้องอยู่ตรงนี้นะทุกคนมาอันตรายมาก ทำอะไรไม่ได้เลยตอนนี้ ก็ได้แต่ภาวนา เจอใครไม่เจอเจอหมิงหมิง เราได้เล่นเป็นคนแรกด้วยนะประเด็น เราไม่มีป้องกันในเป็นอันตรายใดๆเลยนะ อย่าใจร้ายกันนักเลยพี่ ส่งน้ำหน้ามันไม่เบิ้ลแย่นะ ส่งน้ำหน้าโดนไปอีกหนึ่งสเต็ป ฉันขอโทษ โดนไปหนึ่งแล้วนะ เราลุ้นหวังลมๆเล่นเลยว่ามันจะถอยหลังนะ เอามิงมิงก็มิงมิงแล้วเนี่ย หลังจากที่เราได้หลีก9แล้วนะ เราหวังว่าเราจะได้ แต่ไม่แน่ว่าถ้าเกมมันกวนอะเราอาจจะแพ้ทั้งสองตาเลยทุกคน ถ้าเกิดเราแพ้หรือว่าชนะเราก็จะไปเปิดแพ็กการ์ดพรีเมียมให้เพื่อนดูนะ โอ้โห เมื่อฮุนเก่าเจอฮุนใหม่มันจะเป็นยังไงมาดูกันเลย มาเราศึกชิงระหว่างฮุนเก่ากับฮุนใหม่ทุกคนมาดูกัน ผมยังบอกตามตรงว่าความสามารถของมันคืออะไรไม่รู้นะ อ๋อ มีผนึกการยกเว้นค่าผ่านทาง มันเหมือนกันไหมเนี่ย อ๋อ ป้องกันเอฟเฟกต์อันตรายที่ใช้กับฉัน แต่ของมันเป็นผนึก ต่างคนต่างมีบัฟมา เป็นยังไงล่ะ เอาอยู่ลายนี้เหรอ ก็ยิ่งดีเลยแบบนี้ มันจะวีคเราเหรอ มันยังวางลมลงแรงๆเหรอเนี่ย มันเบิ้ลหมดหรือยัง ไม่ต้องส่งอะไรหรอกเราชนะอยู่แล้ว เอาไปบินไหมล่ะบินมา มาตรงนี้ก็ได้สงสาร 100% ไม่เบิร์นด้วยประเด็น แต่ฉันจะเอาอะไรไปสู้เขาแบบเนี้ยโอ้โหเปลี่ยนยาน 100% ของเรา เขาก็ทำอะไรมากไม่ได้เหมือนกันนะ เพราะว่าเขาบินไง ยังไง ย้ายด้วยนะ ทีนี้เราจะโดน2ต่อทุกคน ไม่เบิ้ลคือตุยบอกแค่นี้แหละ คือตอนนี้เราหวังลมๆแรงๆกับแปลนยาน 100% ของเรานะ โอ้โห ถ้ามันจะขนาดนี้นะ จะอวยตัวใหม่ขนาดนี้เลยเหรอ ขังคุกด้วยไม่งั้นตุย เราจัดตรงนี้ไปก่อน เมื่อกี้รองเท้าออกหรือเปล่าไม่รู้ รองเท้าไม่ออกเหรอ อ๋อ ตุยเลย เรานั่นแหละตุยไม่ใช่เขาตุยนะ เองก็ ต้องบอกว่ามันโดนอวยมากเลยนะ ดู โคตรอวยเลย โอ้โห ขังคุกอีก โอ้โห ผนึกอีก โอ้ ผนึกการยกเว้นนะเนี่ย ไปสิวาร์ปไปเลย มันกล้าที่จะวาร์ป ผมไม่แน่ใจว่าโดมเนี่ยมันทำอะไรได้บ้างนะ ผมก็เพิ่งได้หุ่นมาใหม่ๆ โอ้โห มันทำอะไรไม่ได้เลยทุกคน สร้างอะไรไม่ได้เลยเหรอ ถ้าติดกำแพงแบบเนี้ย อากาศร้อนขนาดนี้ดูมันใส่ผ้าคลุมสิ โอ้โห มันวัดกันที่เกมอวยใครหรือไม่แค่นั้นเอง มันไม่ได้เกี่ยวอะไรกับ ความโหดกากเลยทุกคน เห็นจากเมื่อกี้ไหม เอาล้มไปเลย ไอ้ห่าเอ้ย มีความสุขดูมัน โอ้ย ชื่อก็ เจ็บใจจี๊ดเลย แต่นี้เราต้องชนะ ไม่ต้องอวยมันเยอะแล้วแต่เนี้ย โอ้เจอใครไม่เจอเจอหู คือแบบมันอวยตัวใหม่มากเกินไปอ่ะ ตัวเดิมไหมขอให้เป็นตัวเดิม มาตัวเดิม แปลนยานเมื่อกี้ 100% คือไม่ออกเลยนะ สะสมเป็น 95 คอร์สคืออะไรเนี่ย โอเค อยู่กับเขาสั่นบ่ คือบ่บอกบ่กล่าวลอยมาบ่ได้ตีจักคราว โอ้ย <coughs> ดูดไม่ถึงนะ ไม่เป็นไร วาร์ปก็ไม่ได้อีกนะ เปรตจริง ไอ้ ดาวกระจายก็ไม่ออก มีดปลาไม่ใช่ดาวกระจาย ออกอยู่นะ นึกว่าไม่ออก ไอ้จัดโอลิมปิกก็ไม่ออก ตอนนี้เราหนีมาก่อนนะ เอาหนียังไงก็หนีไม่รอด ไอ้กากบาทนั่นมันคืออะไรอะทุกคน ลงคุกไป มันยังไม่ลงคุกเหรอเนี่ย อย่าเบิ้ลนะ อย่าหาว่าฉันไม่เตือน แพงชิบหาย เบิ้ล โอ้โห ถ้าจะเบิ้ลแบบนี้นี่ กูหลังงึด เราอยู่ตรงนี้ไปก่อนนะ อย่างมากมันก็จะทำได้แค่ดูดเรานั่นแหละ เอา ลงเลยเหรอเพื่อน วาร์ปหน่อย เอา ไม่ใช่กลัวถอยหลังไม่ออกไม่ใช่อะไรเลย ทีนี้อยากให้มันได้ผุดได้เกิด โอ้โห ทุกคนเห็นความบรรลัยของเกมไหม เห็นความบรรลัยของเกมหรือเปล่าเพื่อน แบบนี้ใครอยากจะเล่นนะเห็นไหม ช่างมันเถอะ งั้นเราก็มาเปิดแพ็กการ์ดจี้กันเลยนะ ไม่มีใครไม่ได้คาดหวังอะไรกับไอ้กากาพวกนี้หรอก กากาพวกเนี้ย อันนี้ถือว่าดีนะ ถ้าจำไม่ผิดเหมือนเราจะมีแล้วทุกคน บ้านโลนี่ก็ถือว่าดีนะ มีป้องกันเอฟเฟกต์อันตราย มีเนรเทศ แล้วก็สุดท้ายก็มีโล่นะ ส่วนการ์ดล่ะ เราอยากได้ไอ้นี่เดทนะ โอ้ เพนกวินมันทำอะไรได้เนี่ย หินเพชรชัวร์ ไม่ต้องลุ้นอะไรกันเลย อันนี้คือสายเปย์ หมดตูดแล้วยังจะเปย์อยู่นะ ไม่มีจะแดกอยู่แล้วทุกวันนี้ สำหรับเพื่อนๆถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์อย่าลืมกดติดตามให้เราด้วยนะบ๊ายบายไปละ